อ่าค่ะ โอเคค่ะ เริ่มค่ะ
ไม่กินนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป
ไปไหนคะ
ไปอะไรอะ
กินเยอะอยู่
ไปเวทีกับแม่
กินเยอะ
ใช่ไหม
ไปกับแม่นะคะ กว่าที่แม่จะมา กว่าแม่จะมา กว่าแม่จะกลับมาแม่แม่ยังมานานมากเลยนะคะ
ค่ะ
แม่แบบว่ามานานมากมานานมาก
ไปมาเมื่อวานมานานแล้ว
ลงไปเป็นเพื่อนแม่ค่ะ
มานานมากเลยนะมานานมากเลยนะ
จะขึ้นเวทีไหมคะ FC ถาม
ฮะ
จะขึ้นเวทีไหมคะ
อันนี้ก็แล้วแต่แม่ค่ะ
ไม่คืนค่ะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยก่อน
หนูยังไม่ได้ซ้อมร้องเพลงเลยบอก
อืมแอนดู
เพราะว่าหนูยังไม่ได้ซ้อมร้องเพลงเลย
เพราะว่า
อันนี้ต้องดูก่อนนะคะ
ไม่ได้ซ้อมน้องเพลงนะคะ
เออ
อันนี้ต้องดูก่อนนะคะ บอกไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่หรือไม่เอ็นน่ะ
เอาอีกไหม
ผู้บอกบทเลย
เอาอีกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนโชว์กระเป๋าซิ อันนี้ไหนโชว์กระเป๋าซินี่จะกระเป๋าจะไปเดินทางเหรอคะ
เดี๋ยว เอา เอาเดี๋ยว
ใช่แล้วก็มีกระเป๋าอีกอันหนึงนะคะ
เดินสายอะ
กระเป๋าอีกอันหนึง
เดี๋ยว
ก็คือกระเป๋าอีกอันหนึงนะคะนาริตะอันนาริตะนาริตะเอาไว้ใส่ของของนาริตะเดี๋ยวนาริตะเอามาให้ดูนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
น้ำรถมา
เดี๋ยว
ไปอ้อมไปหลังกล้องป้า
อ่ะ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 เปล่าเปล่าเปล่า
มามามาไปตักข้าวกิน
เออจะตักข้าวกินมามา
รถรถมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือก่อน
โอ้ไปเดินสายจากมือค่ะคือกระเป๋าลายใบนะคะ ไปเดินสายกี่วันคะ
ไม่ป้า อันนี้กระเป๋านมอันนี้กระเป๋าของเล่นค่ะ
ค่ะ เอามาให้ครบทุกใบนะคะ เวลาเอาไปนะคะ
ว่าไปเพราะว่า อันนี้มันไม่เต็มสิมันต้องพอไว้ไม่หิ่งนะคะแต่มันเรา
มาแล้ว
ค่ะต้องเอากระเป๋าหลาย
ถือไป
กระดาษเปียกอยู่ตรงนั้น
อุ้ยป้ากระดับเอว
ถือไปลูกเออ
ค่ะ
ถือไป
โอเคเดี๋ยวหนูเอาวันนี้ด้วยนะ
ถือไปลูก
ค่ะ
ป้า
ขา
น้องไม่ทำอะไรนะ
เกี่ยวได้อะไรมาคะ
ไม่ใช่อะไร
ได้กินข้าว
โอ้ได้กินข้าวโอ้ก็ไปเอาข้าว
อันนั้นโอ้ ใส่ลงไปอ่ะ
เอาน้ำปลาอยู่ไหนล่ะ
น้ำปลาอยู่ในครัว
เอาไปแล้ว
อ๋อไม่อยากขึ้นไปมาหาโอเค
เอาไปเอาสิ
ไปเอา
โอเคค่ะ
เนี่ยไอ้มาแล้ว
ใส่แมสก่อน
เดี๋ยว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 
ร้อนอยู่ลูกเดี๋ยวเป่ากันนะเอาเป่า
อืม
ป้าใส่แมสให้หน่อย
เป่า
ไม่ไปแอนใส่ให้ป้าถือกล้องอยู่
แม่ใส่แมสให้หน่อย
หมอเอาแม่ไปด้วย
เพราะว่าเดี๋ยว
เลย
เป่าเป่าเป่าลูก
ถ้ามี
เสียกินข้าวอะไรกับอะไรครับ
อ๋อ เพราะว่าเพราะว่า
เออ
บอกว่า
เดี๋ยวใส่น้ำปลากันลูก
ค่ะ
โอ้คำใหญ่ไม่รู้คำใหญ่
ว่าแม่บอกว่า ก่อนแม่จะออกไปข้างนอกแม่ต้องเพราะว่าบิงเบย์เขา
หน่อยหน่อยหน่อย
ใส่อันนี้ไปทุกวันเลย
เอาเดี๋ยวล้างมือกันแล้วเอาลูกก่อน
ปลาอร่อยปลาอร่อยอ่ะ
เฮ้ย อนามัยไม่ใช่ใส่อะไรนะอีนามัย
เอาลูก เออปลาอร่อย
อี
อนามัยลูก ถูกแล
เดี๋ยวนะเดี๋ยว้ร้อนลูกเดี๋ยว
ว อนามัยถูกแล้ว
เป่าเย็นเย็นข้าว
เอาไป
อนามัยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะ อนามัย
เออเออ
เราต้องดูแลสุขภาพ
อนามัย
ต้องแสบ
ตัวเ
ไหน
ตันที
อง
โอเคนะคะ
เอาลูกเอา
บ๊ายบายค่ะ
ออกจากอ่าอ่าบ้านก็ต้อง
คุณ